สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก PVP นะครับอ่ะ ruby ได้มานะ ไม่ต้องเตือนแล้วนะครับ เพราะว่าเป้าหมายของพวกเราส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่นะครับที่อาจจะมี Ranger ตัวดีๆแล้วนะครับ ก็ที่เหลือนะครับเป็นการพัฒนาทีมด้วยเกียร์นะครับ เป้าหมายก็คือเกียร์คริสต์มาสนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับผมไปดูปีที่แล้วนะครับเอาเกียร์คริสต์มาสก่อนนะเกียร์คริสต์มาสเนี่ยที่มาแน่ๆนะครับก็จะเป็น 5 ดาว 6 ดาว คือเรียกได้ว่าไม่มีเพิ่ม rate พิเศษนะเพราะว่าออกกระจุยกระจายอยู่แล้วครับ5ดาวกับ 6 ดาวนะครับ5ดาวนะครับอัปเกรดยังไงก็จะเป็น 6 ดาวชิ้นเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็เลือกค่าได้นะครับ ruby ต้องใช้เยอะหน่อย หรือถ้าเกิดเปิดได้เยอะๆนะ5ดาวนะครับแล้วก็ขึ้นไปเลย ไม่ต้องเสีย ruby ก็ได้ไปลุ้นเอานะว่าจะแบบจะหมู่หรือจ่านะเพราะว่ามันแพงไปครับเปลี่ยนค่าเกียร์คริสต์มาส6ดาวเนี่ยมันใช้ทีละ20 ruby ผมว่ามันเยอะไปใช้ลุ้นเอาดีกว่า คือได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับส่วน 7 ดาวของปีที่แล้วเนี่ยมันยำรวมอยู่ด้วยกันนะฉะนั้น 8 ดาวปีนี้ อันนี้ต้องลุ้นผมไม่มีข้อมูลครับแต่คิดว่าเกียร์8ดาวมาแน่นอนครับน่าจะมา 3 ชิ้นด้วยนะ อาวุธป้องกันตกแต่งส่วนสายลุ้นกันเองนะครับว่าจะเป็นกระจายสายพลังว่องไวนะครับแล้วก็ไหวพริบหรือเปล่าหรือจะเป็นเหมือนเดิมนะครับก็คือพลังเหมานะนะต่อเป็นเกียร์8ดาวผมว่าน่าจะกระจายนะเพราะว่าอย่างเกียร์กบก็มาเป็นแบบกระจายฉะนั้นเดี๋ยวรอลุ้นพร้อมกันนะครับส่วนกำหนดการของปีที่แล้วไปดูเนี่ยเฮ้ยคริสต์มาสมา4 ทุ่มด้วยความที่ปีที่แล้วผมอยู่บนเขาไปย้อนดูก็แบบเฮ้ยดูเวลา4 ทุ่มปีที่แล้วเนี่ยมา4 ทุ่มนะคือเลยคิดว่านะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงก่อน เดี๋ยวมันจะมี ไม่ใช่ตรงนี้นะครับเลื่อนไปก่อนเลื่อนไปก่อนนะมันจะมีตรงนี้ที่ผมบอกนะครับว่าเขาใช้คำว่าซ่อมบำรุงฐานทัพนะครับวันที่22 ธันวานะครับซึ่งข้อมูลเนี่ยมันแทรกเข้ามาในเกมแล้วผมไม่รู้ว่าแทรกเข้ามาหมดหรือยังนะนะครับซึ่งถ้าเกิดแทรกเข้ามาเยอะแล้วเนี่ยก็จะไม่มีการปิดเซิร์ฟนะครับแต่ถ้าเกิดแทรกเข้ามายังไม่หมดเนี่ยอาจจะมีการปิดเซิร์ฟได้อ่ะเดี๋ยวขอโปรโมทก่อนแล้วกันนะใครที่ ruby หมดตั๋วกาชาหมดนะครับจะเติมเปิดเติมตุนครับร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับ NK Shop ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวได้ทันทีนะครับเจ้านี้ไว้ใจได้นะจดทะเบียนร้านค้าถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมถูกในเกม Ranger มีแค่ระบบ iOS นะครับแต่ว่ามีบริการกดแพ็คให้ได้นะสำหรับ Android อันนี้สอบถามรายละเอียดร้านค้าก่อนนะครับว่ามีบริการอะไรให้บ้างสำหรับ Android คือยังไงก็ต้องเติมด้วย iOS เท่านั้นนะคือตอนนี้นะครับปัญหาการเข้าเกมไม่ได้เมื่อวานน่ะทั้งคลิปทั้ง stream แจ้งไปหมดแล้วนะว่าเบื้องต้นทำไงบ้างนะครับซึ่งคนที่ทำตามเนี่ยก็เข้าได้และส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งคือก็ยังเข้าไม่ได้อ่ะยังไม่ทราบสาเหตุนะก็ต้องแจ้งตัวเกมมันไปนะครับส่วนใครสนใจจะเข้ากลุ่มซื้อขาย ID ป้ายเหลืองป้ายแดงนะครับเกม LINE Rangers นะก็เข้าไปตามกลุ่มได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้2ลิงก์นะจะเติมเปิดเติมตุนครับ NK Shop ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวได้ทันทีต้องรีบไปจัดนะลิงก์ไปที่ร้านค้านะครับแล้วก็ลิงก์เข้ากลุ่มซื้อขาย ID ป้ายเหลืองป้ายแดงเกม Ranger ก็มีลิงก์ทั้ง2ลิงก์อ่ะจัดได้เลยนะครับที่ร้าน NK Shop แล้วก็กลุ่มซื้อขายดีป้ายเหลืองป้ายแดงนะครับ อ่ะคริสต์มาสปีที่แล้วเนี่ย4 ทุ่มนะครับ4 ทุ่มเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแผนพิเศษมันจะมาตอน4 ทุ่มครับเพราะว่าตอน4 ทุ่มเนี่ยมันจะมีตาราง login พิเศษของคริสต์มาส ของปีที่แล้วเนี่ยเป็น ตั๋วกาชานะครับของปีนี้ก็คิดว่าก็น่าจะเป็นตั๋วกาชาแหละนะครับส่วนแพ็คต่างๆยังไงเดี๋ยวก็ต้องมีขายอยู่แล้วนะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าเฮ้ย มันจะมาตอนไหนเริ่มงงแล้วด้วยความที่ว่าผมไปออกรายการศุกร์ที่22ตอนเย็นมันควรจะต้องมาก่อนนะฉะนั้นก็เลยคิดว่านะอาจจะแบบมา4 ทุ่มวันที่21ไหม หรือว่าไปปิดซ่อมบำรุงฐานทัพนะครับในช่วงเช้าของวันศุกร์ที่22อันนี้ผมไม่การันตีแล้วแต่คิดว่ามันอยู่ใน2แผนนี้แหละก็คือ4 ทุ่มคืนวันพฤหัสหรือว่าเป็นช่วงเช้าวันศุกร์นะครับที่22อันนี้ต้องมาติดตามคือยังไงไม่น่าเกินศุกร์22นะเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยผมต้องไป spoil คริสต์มาสนะครับฉะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยรูบี้ในวันนี้นะครับก็เสาร์16เสาร์หน้านะครับเสาร์23ก็ยังทันอยู่ยังอยู่ในช่วงคริสต์มาสซึ่งเน้นย้ำแล้วนะครับว่าเปิดเกียร์คริสต์มาสเนี่ยการันตีนับในรอบ collabo ด้วยนะครับ collabo อยู่ถึงแค่28นะจบรอบปุ๊บเนี่ย มันไม่รู้จะไปการันตีอะไรอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วใครมีข้อมูลมาบอกนิดนึงผมยังไม่ไปดูย้อนหลังนะนะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็กิจกรรม SNS Collabo นะครับSocial Network Service นะครับก็ Ruby อีก50บวก50โอ้โหเราใส่ปีนะครับเราก็จะมี Ruby กันอยู่ประมาณหนึ่งนะครับเอาอันนี้เดี๋ยวมาเปิดกาชากันนะครับก็จะเป็น ID ที่เปิดในรอบนี้หมดเลยเพราะว่า konosuba เนี่ยผมชอบนะคือทาง combo หยุด5วินาทีนะครับซึ่งทำคลิปบอกไปแล้วนะไม่ต้องถามแล้วนะไอ้ที่เราดู replay แล้วติดตัวสายสุดนะครับเป็นหมดเลยนะครับเป็นแค่ replay ไม่ต้องสนใจครับไม่มีอะไรที่ทำให้มีปัญหานะครับฉะนั้นเนี่ยใช้ได้เลยนะ combo หยุด5วินาทีผมมองว่าเป็น combo ที่ใช้ได้ดีค่อนข้างจะระยะยาวส่วนทาง skill นะครับแล้วก็ตัว Ranger เนี่ยอนาคตแน่นอนครับมันก็ต้องมีปรับขึ้นปรับลงก็ต้องรอติดตามดูด้วยกันนะID 10นะครับ ด้วยความที่ว่าไม่มีกบม่วงเหลืออยู่แล้วผมก็จะไม่ลุ้นนะครับ Ranger คริสต์มาสเพราะว่าคริสต์มาสมันจะเป็นรอบตัวบินถ้าไม่มีแผนเปลี่ยนแปลงอะไรนะคริสต์มาสก็จะเป็นรอบของตัวบินนะครับเฮ้ยมีเฉยเลยว่ะมี6ตัวเว้ยมี6ตัวเอาไงวาวุ่นอีกแล้วครับเดี๋ยวดูก่อน ไม่เป็นไร เปิดไปดีกว่านะครับเป้าหมายเราอยากจะยกระดับนะครับ ตู้กาชาเพิ่ม rate นะครับเราขอเพิ่ม เปิดตู้นี้แล้วกันนะผมใส่หมดเลยครับ นะครับแสงมืดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับซึ่งบอกไปแล้วนะครับว่า แสงมืดนะครับจะมา 28ถึง31 อันนี้จะมาในนามของธาตุยอดนิยม ก็จะเป็นแสง1ตัวมืด1ตัว แล้วก็น้ำไม้ไฟอย่างละ1ตัวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมกราคมจะเป็นโคตรแสงโคตรมืด ซึ่งโคตรแสงจะมาก่อนนะครับในช่วงประมาณสัปดาห์ที่2ประมาณวันที่แถวๆ13 12 13 14โคตรแสงจะมาก่อนและอีก1สัปดาห์ก็จะเป็นโคตรมืดนะครับเป็นตัวไหนมาไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะต้องมีตัวเก่งๆมาบ้างนะครับไม่งั้นเดี๋ยวขายไม่ได้นะเพราะว่าโอ้โหนี่อะไรเนี่ยก๊อปปี้วาง นะครับเพราะว่าเดือนมกราคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่เน้นขายพวกแพ็กเกจต่างๆนะครับเพราะว่า รอบของตัวเกมRanger จะเก่งแค่ไหนก็ไม่รู้ครับส่วน แสงมืดใหม่ก็จะเป็นตัวกันบินนะของมกราคมนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าทางบินทางการบินจะเป็นยังไงบ้างจะกลับมาเป็น meta อีกไหมอันนี้ต้องรอดูนะ เพราะว่าตัวของปีที่แล้วเนี่ยไอ้เจ้าแซลลี่คริสต์มาสบินเนี่ยเอาจริงๆก็ถือว่าใช้ดีอยู่เหมือนกันนะบนท็อปตอนนั้นก็มีใช้อยู่บ้างนะครับ เป็นตามเทรนด์นะครับว่าแบบเฮ้ยไม่ใช้การบินเหรอใช้ตัวบินจัดการเลยหรือว่าตัวบินมันตีป้อมดีนะครับหรือว่า skill ติดดีอันนี้ยังไงก็แล้วแต่นะแต่ผมมองว่าตัวบินเนี่ยเน้นบินไปตีป้อมก่อนครับ ตัวบินก็จะต้องทำออกมาโหดนิดนึงครับซึ่งบินออกมาก่อน แล้วก็ตามด้วยมกรานะ การบินนะครับ ก็รอดูนะเราก็รอดูอยู่นะครับว่าการบินมันจะแบบช่วยภาคพื้นได้มากน้อยแค่ไหน แต่พอเป็นแสงมืดเนี่ยเราจะเชื่อว่ามันต้องมี combo นะ ฉะนั้นเราดูแล้วกันครับแต่เราไม่ต้องซีเรียสนะเราเป็นสายฟรีหรือสายเติมแพ็คเล็กน้อยครับ ก็จะเน้นกันที่คริสต์มาสแล้วนะ ลุ้นแค่ว่าอยู่ในตู้เดียวกันเถอะ โอ้โห ID 10 ผมเกลือมาก แต่ก็สู้นะคือมันก็ไม่รู้ทำไงครับเราเป็นสายฟรีไงเราก็ทำอะไรไม่ได้ครับไอ้ที่เก็บมาเนี่ยก็เก็บเต็มที่แล้ว นะครับสุดท้ายคือออกเอามาโอ้มาแล้วย่าโอเค เอามาอความาครับ ปั้นครับปั้นแน่นอนแม้ว่าจะไม่มี damage นะแต่ ID ผมมันมี damage อยู่แล้วครับ มีไก่ทองนะครับ ไก่ทอง มีแจ็ค <laughs> แจ็คใช้ได้ไหมเนี่ยแจ็คยังใช้ได้อยู่ไหมไม่ค่อยได้จับมาทดสอบเลยนะครับผมเปิดต่อนะ เพราะว่าเป้าหมายคือต้องการเอาให้ครบนะครับอควากับเมกูมินโอเคโอเคแบบนี้ถือว่า ได้อยู่ครับ ไม่มี damage ไม่เป็นไรครับทางใบ ช่วยได้ดีครับแล้วก็หยุด5วินาทีนะครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าสมมติไปเทียบกับตอนชาแมนคิงอย่างเงี้ยตัวเต่าเรนก็ถือว่าใช้ดีระยะยาวอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าพอมีตัวใหม่ๆมาก็แน่นอนครับพอ Ranger มันมีการโดน nerf แล้วก็ตัว Ranger อาจจะใช้งานยากก็อาจจะมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะอันนี้ก็ว่ากันตรงๆครับแต่ตัวโยนี่เอาตรงๆเลยนะครับคือเหมือนมันใช้ดีอยู่แค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะจนจำไม่ได้ครับว่าเฮ้ยใช้ดีจริงหรือเปล่าคืออ่าน skill ดูดีครับแต่ใช้จริงไม่ค่อยไหว ทางที่เป็น combo หยุด 5 วินาทีนะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าในยุคสมัยนี้เราเน้นกันที่ตัว Ranger เป็นหลักนะครับซึ่งถ้า Ranger มันใช้งานได้ดีเนี่ยบอกเลยครับยิ่งความสามารถดีด้วยครับก็ใช้กันได้ยาวๆนะครับแล้วก็ stream เมื่อวานเล่าให้ฟังไปแล้ว Ranger ในยุคใหม่ๆเนี่ยมันก็จะประมาณว่าคงไม่ได้ถึกมากนะครับมันก็คงจะมีข้อจำกัดว่า Ranger ที่มันเก่งเนี่ยมันก็จะต้องมีจุดอ่อนอยู่บ้างอ่ะโอเค ID นี้ เดี๋ยวเช็คนิดนึงครับผมไม่ค่อยได้ไปเก็บแล้วเดี๋ยวได้มาก็ต้องไปไล่เก็บโอเค12ตัวอ่ะเป้าหมายนะครับก็ ปั้นอควานะครับเดี๋ยวตัวกาชาได้มาอีกก็อาจจะเปิดอีกนะเพราะว่ายังต้องการโหผมมีอยู่ที่ว่ามีตัว damage ได้อยู่นะครับ อ่ะมาก็เดี๋ยวรอดูครับ Ranger อย่างเงี้ยนะ ID 10นะ Ranger พอจะมีตัวที่ใช้ดีๆแล้วนะครับมีตัวของ อาเบโดนะครับ มีไก่ทองนะครับมีตัวของ ชิงเอโออ่ะมีบินครับนี่มีตัวนี้ไอตัวนี้ก็ไม่มี damage เหมือนลากเพื่อนมาไม่มี damage นะอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับแล้วก็พวกนี้เป็นโคลนเพื่อนนะ นะครับอ่ะผมได้ตัวอความาถือว่าเฮ้ยปลดล็อกแล้วโอ้โหรอบนี้คือได้เกือบจะทุก ID แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเปิดกันต่อครับ มาเปิดกันต่อ ID สุดท้ายครับมาเป็น ID ขโมยแฟนมาเล่นนะครับมาบทสรุปรอบนี้เนี่ยกลายเป็นว่ามีแค่ ID เดียวของผมที่เปิดไม่ได้ก็คือ ID 2 ID หลักได้เมกุมินนะครับ ID 3 ได้อควานะครับ ID 4 ได้เมกุมิน ID 5 ได้อควานะครับID 6อ๋อมี ID 6 ID 6 ได้แค่ดักเน็ตนะครับ ID 7 ได้เมกุมินนะครับ ID 8 ก็ได้เมกุมินนะครับ ID 9 ได้อความั้งนะครับส่วน ID 10 เมื่อกี้ได้อควาไปแล้วนะครับส่วนลึกลับได้เมกุมินโอ้โหกลายเป็นว่ารอบนี้ผมได้ทุก ID นะมี ID 2 เดียวที่แบบโอ้โหโคตรเกลือจริงๆนะส่วน ID นี้นะครับ Ruby ไม่ใช่ศูนย์นะ Ruby อยู่ใน iOS นะครับ เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงไม่เหลืออะไรแล้วนะครับโอเคเปิดหมดเหมือนกันครับ นะครับเพราะว่า เป้าหมายนะครับคือ จริงๆก็อยากจะเปิดคริสต์มาสเหมือนกันเดี๋ยวถ้ามีนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีตั๋วกาชาเพิ่มเติมนะก็จะแบ่งเปิด Ranger นะครับเพราะว่ากบม่วงไม่แน่อาจจะแบบว่ามาเริ่มต้นนะเป็น ID สายการบินไปก่อนแล้วก็ดันลีกนะครับแต่ว่าตั้งใจว่าจะปั้นกบบินมันจะง่ายกว่าเดี๋ยวรอดูก่อนคิดว่าน่าจะเก็บกบม่วงเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะไปเปิดโคตรแสงโคตรมืดในเดือนมกราคมส่วน28คือมันมาน้อยไงโอกาสลุ้นมันก็เลยอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับ มาบอกผลประกอบการกันนิดนึงครับใครมีกี่ ID นะครับมี ID ไหนเปิดได้อะไรบ้างนะครับผมเชื่อว่ารอบนี้ได้กันค่อนข้างเยอะ คือไม่อยากจะใช้ตัวเองเทียบเป็นหลักนะเพราะว่าเวลาเทียบผมจะดูจากคนอื่นๆนะมา จบอีกแล้วโอ้โห อะไรกันเนี่ยจังหวะมันได้จริงๆนะ โอ้โหจบเลยครับจบเลยมือสั่นเลยทีเดียวครับ ID จะเกิด เอาระเบิดมาขวางก็ไม่อยู่ครับโอ้โหอันนี้คือจัดเลยครับ นี่ ไม่โดนโบกแล้วนะครับเพราะว่า เราแยกกันแล้วนะครับแยกกันไม่ใช่แยกทางนะแยกกันเปิดกาชานะครับก็คือผมจะเอาตั๋วกาชามาเปิด Ranger ให้นะครับเดี๋ยวดูวัตถุดิบ โอเคขาดนิดเดียวไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าตอนนี้คือเรามีทีม P100 นะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนมันเล่นไปถึงไหนแล้ววะเนี่ยนะครับ ทีม P100 นะครับ นี่ทีม P100 มี4ตัวนะครับเหมือนเดิมนะอีกตัวหนึ่งยังไม่ได้เก็บบานิวผมไม่รู้นะคือผมยังไม่รู้ว่าบานิวจะเอาไปทำอะไรดีครับจะยัดไปเป็นแต้มกบหรือว่าจะย่อยทิ้งนะครับเอาเป็นคริสตัลแล้วก็ไปเล่นต่อดีไหมเศษหลักมันได้เล่นไหมเนี่ยแต่ป้อมผมบอกนะว่าจะไม่อัพแล้วลองให้เล่นไปแบบนี้ก่อนถ้าไว้ไงค่อยมีปัญหาใกล้จบแล้วโอเคถือว่าขยันเล่นอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวสุดสัปดาห์นะครับก็คงจะเล่นให้ครบนะครับแล้วก็ตัว P100 ตัวสุดท้ายนะครับอาจจะเว้นวรรคไว้ก่อนหรือไม่ก็ค่อยๆเก็บเพราะว่าP100 ตัวสุดท้ายเนี่ยน่าจะใช้ขนนกราวๆ800ขั้นต่ำนะครับค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องทำ P100 ตัวสุดท้ายเพราะว่ามันจะทำให้เก็บวัตถุดิบได้ค่อนข้างจะง่ายนะครับเป้าหมายเรียบร้อยครับID เดี๋ยวผมมาแทรกแทนตัวนี้ก่อนโอ้ยถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันเนี่ยเอาไปวางแทนตัวไหนดีครับเป้าหมายของเดือนนี้ โอ้โหถือว่าประสบความสำเร็จนะแม้ว่าจะใช้ ruby ไปค่อนข้างจะเยอะมากเพราะว่าเปิดไปถึง 2,100 ruby นะครับแล้วก็ได้ตัวเนี้ยในการันตีนะครับแล้วก็ตัวนี้ได้ตามมาจากการหาตั๋วกาชาเพิ่มเติมคือไม่ย่อท้อนะไม่ย่อท้ออันนี้หามาได้ประมาณ30ตั๋วได้อควานะครับอันนี้หามาเพิ่มน่าจะประมาณมี50อยู่เหมือนกันแต่ว่าเมื่อกี้เปิดแค่5นะโอเคมาครบเรียบร้อยนี่แหละคือ ID ใหม่อย่างที่บอกใครจะสร้าง ID ใหม่เนี่ยตอนนี้คือแนะนำเลยโดยเฉพาะคนที่แบบงบน้อยๆนะครับนะไม่อยากจะ เติมสู้กับตู้กาชานะก็เรียกได้ว่าสร้างตอนนี้นะครับก็น่าจะได้อยู่ส่วนอันนี้เป็นข้อมูลที่คนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันสำหรับคนสร้าง ID ใหม่ๆคือหลังๆตัวเกมเขาจะมีข้อจำกัดแล้วเรื่องของระยะเวลาการรับของนะครับเช่นการสร้าง ID ใหม่เนี่ยถ้าสร้างในช่วงแรกๆเนี่ยเขาจะมีเวลากำกับว่าเฮ้ยสร้างในช่วงเวลาตอนนี้ของที่แจกจะมีแค่ตรงนี้กี่วันหลังจากนั้นก็จะไม่ได้และจะได้ในบางส่วนนะครับแล้วก็อย่างกิจกรรมโคโรโบนะครับ SNS เนี่ยก็จะมีเวลารับเพียงแค่1วันกว่าๆเท่านั้นฉะนั้นเนี่ยใครสร้าง ID ใหม่ตอนนี้เนี่ยก็ยังดีนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยมีภารกิจมี ruby พร้อมเลยนะครับซึ่งโอเคแล้วครับเหมือนกันครับ ruby ครับอยู่ใน iOS ประมาณ 1,300 นะเดี๋ยวพอถึงเวลาจริงเนี่ยเอาสัก 1,400 นะครับก็เดี๋ยวยกระดับ Ranger แน่นอนเรียกว่านี่ ID สร้างใหม่ครับไม่ต้องเติมเลยครับของผมเนี่ย ID 2 ถ้าไม่นับ ID 7 กับ 8 นะครับที่เติมแพ็คมือใหม่สมัยนู้นนะครับเพื่อทำคอนเทนต์ boost ID นะก็ไม่เติมอะไรอีกเลยครับเรียกได้ว่าสายฟรีมันอยู่รอดได้อันนี้แล้วเปิดได้แล้วนะแล้วเดี๋ยวได้เกียร์มายกระดับนะครับที่เหลือก็หากบปั้น max เป้าหมายผมถือว่าเฮ้ยทำสำเร็จนะเพราะว่าตั้งใจว่าจะเปิดให้ได้3ตัวนี้แล้วก็จะใช้3ตัวนี้นะครับในการ ทำ hyper max ก่อนนะครับแล้วก็บินนะบิน max นะเพื่อที่จะเล่นง่ายๆเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนเล่นเองนะก็จะไปให้มืออดีตคนเล่นเกม Ranger นะครับซีซั่น1กลับมาเล่นใหม่นะดูว่าเขาจะเล่นได้ไหมเรียกได้ว่าเฮ้ย ID ถือว่าเจริญเติบโตได้อยู่เหมือนกันนะเอาใจช่วยครับสำหรับคนที่ยังเปิดไม่ได้แต่สุดท้ายก็ต้องวางแผนดีๆเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีอะไรมาให้เปิดเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งถ้า ruby หมดตั๋วกาชาหมดมีทุนอยู่นะผมแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ NK Shop นะครับร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวได้ทันทีนะครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะฉะนั้นไว้ใจได้แน่นอนนะครับเติมถูกในเกม Ranger นะครับมีแค่ระบบ iOS นะครับแต่ว่ามีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android อันนี้ต้องทักแชทสอบถามรายละเอียดที่ร้านค้านะเพราะว่าไม่มีร้าน Android นะครับมีร้าน iOS ทั้งหมดนะอยู่ที่ว่าเขาจะมีบริการอะไรบ้างให้สำหรับ Android ซึ่งถ้าไม่มีนะเราก็หา iPhone iPad มาเปิดกาชากันนะครับกดรับ ruby กันนะครับส่วนใครเข้าไม่ได้ไปดูคลิปดู stream แล้วกันนะก็บอกวิธีไปแล้วนะคนแก้นะครับด้วยวิธีการที่แนะนำไปนะครับก็เข้ากันได้จำนวนมากแล้วแต่ก็มีคนที่ยังเข้าไม่ได้อยู่ก็ต้องแจ้งตัวเกมนะครับใครสนใจนะรีบไปเติมได้นะที่ร้าน NK Shop ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวได้ทันทีส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มซื้อขายดีป้ายเหลืองป้ายแดงเกม Ranger นะครับก็เดี๋ยวไปตามลิงก์นะครับเข้ากลุ่มไปได้เลยนะลิงก์เติมเกมไปที่ NK Shop นะครับจะเข้ากลุ่มป้ายเหลืองป้ายแดงก็เข้าลิงก์กลุ่มได้เลยนะครับโอเคขอโชคดีในวันปิดลีก PVP ครับวันนี้มาเปิด2 ID อย่างที่บอกเลยนะเมื่อวานเปิด ID ต้นไม่ได้เลยเกลือหมดเลยครับวันนี้มาเปิด ID ท้ายโอ้โหเรียกได้ว่าหมดเลยครับโอ้โห ID 2ร้องไห้ครับบอกเลยครับไม่ได้อยู่ ID เดียวในรอบนี้นะก็คงจะไม่เปิดแล้วเพราะว่าเดี๋ยว ID 2ก็จะไปเปิดคริสต์มาสนะเพราะว่ากบนะครับล้นเลยนะกบ ultra นี่เป็นร้อยเลยครับกบม่วงนี่40กว่าตัวเดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันครับสุดคริสต์มาสก็อย่างที่บอกนะว่ามีแค่2แผนนี้แล้วล่ะนะว่าจะมา 4 ทุ่ม 21นะครับหรือว่าจะมาเป็นช่วงเช้า22เพราะว่าตอนเย็นนะครับศุกร์22ต้องไป spoil คริสต์มาสคิดว่ายังไงก็ต้องมาก่อนศุกร์22แน่นอนนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ